ป้า เดี๋ยว ไม่แช่ที่ไหนไม่แช่อ่ะ อ้าวป้าจุดเลย
ครับ
ห้องเพลงไปเรื่อย
ครับ
ห้าบาท ห้าบาท
ตานี่ก็แม่ย่า
เองไหม
แม่ก็ป้าแม่อยู่ไหนอ่ะ
ห้าสิบ
ไม่ไหนอ่ะ
สามสิบห้า ขอกล้อง เดี๋ยวก่อนนะ สามสิบห้า กล้องประจัน
มา ขอได้ไหมเด้อ
คุณป้า
เรื่องในวันนี้วันเกิดใครว่าเกิดน้องแมม
จ้า
ก็ขอให้น้องแมมและครอบครัว สมมุติอยู่ดีมีสุขในบ้านขวัญยืนที่มากล้าขึ้นทำเกิดมาก้าวหน้าอย่างนี้มาตั้งแต่นานะครับ สิ่งที่บดีบางงานเราขอขึ้นมดไปวันนี้อย่างนี้เด้อจะได้มาขอขึ้นหลับขึ้นไปดูเด้อ
รวยรวยรวย มา เอามีดมาตัดเอามีดมาตัดเลย เจ๊แม่ทุยทุยทุยกินข้าว
เย็นขอหน้าครับ
เฮ้ยเงินเป็นแสนที่ปวด
มีไหนมีดอ่ะ
เดินมีดที่ไหน
ไปไหน
ป้าป้าเหรอครับ
ป้าแหม่ม
ป้าแหม่มอ๋อ โอเคครับ
ภรรยาโปรโมท
อ๋อนี่เหรออ๋อ อันนี้เป็นเพื่อนกันกับโปรมูนี่เอง <laughs> นี่ภรรยาโปรมูนะครับโอ้ happy birthday ครับพี่แหม่มครับ เออเขาขอมาครับ
ถ้าถ้าไปแต้มหวยได้แห่งห้าหมื่นนะเนี่ย เอาเอาเหล็กใต้ด้วยเลยเป็นแต้งนะ
เลขยังเลขยังเลขยัง ยอด ศูนย์หก สอง
โอ้ตอนมันมีหกพอดี
สองศูนย์หก
ว่า อาจารย์ไป
โอเคครับ ก็หลังจากที่เขาประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะฮะก็เห็นบรรยากาศ ในการจัดเลี้ยงวันเกิดนี้แล้วเตียเพิ่นก็อัน จัดกันเรียบร้อยนะแหมรอบนึงนะฮะแล้วเดี๋ยว คืนนี้ผมก็คงต้องฝากเนื้อฝากตัวไว้กับปหลวงสุภาพแห่งวันหนึ่งนะก็จะไป นอนข้างบ้านปหลวงสุภาพแห่งวันนะก็ถือว่า อ่าเป็น Sport on Tour แห่งทริปหนึ่งเดี๋ยววันพุธผมว่าจะไปแอลดูที่สนามอันปากกล้วยนะ ตอนนี้มันก็แรงแล้วขี่รถเครื่องกลับบ้านมันอาจจะมืดแล้วก็ถ้าจะมาแหมรอบหนึ่งมันก็จะเสียเวลา ก็ปหลวงก็เลย เสนอว่าไปนอนบ้านปหลวงนะยินดีต้อนรับก็ต้องขอขอบคุณปหลวงมาแหมครั้งหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมเดินทางนะครับปหลวงนะครับเนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ